วนกันมาม้วนเต้าข้าวต้มกล้วยบายศรี
มือตัวอย่างเลย
ที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
เข้าพื้นที่แล้วนะครับผมบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ บรรยากาศที่บุรีรัมย์เย็นสบายครับวันนี้นะฮะเสร็จจากงานบวชก็วิ่งมาเลยครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านสักขี้ตุนนะครับ ลงงานขึ้นบ้านใหม่ให้เจ้าภาพนะโอ้บ้านสวยมากครับพี่น้อง นี่นะโอ้หลังสวยมากครับอ่ะวันนี้ก็ไม่มีคนป่วยครับผมหันไปทุ่งนานะฮะเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศการลงงานนะครับผม วันนี้ชุดเคลื่อนที่เร็วนะฮะชุดซีโพยนะฮะกับชุดตู้ยืนนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศแล้วกันนะฮะขออนุญาตติดตั้งก่อนครับพี่น้อง
โอนเข้าบัญชีเราเลยบอก
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาลงก่อนนะครับผม
โอ้เจีย
เดี๋ยวจะโชว์การตั้งให้ดูนะครับ
เอา มึงง่วงมึงคุ้ยมึงหนังดีๆมึงโฆษณาเนาะ มึงขามมาเนาะมึงเอาด้นกันนี่ เขาบอกเชิญลงโฆษณาคนไทยมือตัวอย่างเลย
โอ้
ไอ้เชิญลงโฆษณาคนไทยเยอะแยะ
ซีโพยซีโพย one two เฮ้ยสัง่ายไหมตา เสร็จแล้วใบหนึ่ง
เส้นเอ็นบอดี้
เนี่ย
นั่งแนมเลย
แก้วหนึ่งใบแรก
ฟังเสียงดังรู้รู้โอ้โห เดือดังเดือเดือดังเดือ
เชื่อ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 
เอาผู้ใดขอบขอบนี่โยนโครกโครก โอ้บอกว่าจะตื่น
ไอ้สีมันนี่ทำสีหรือเอาคาเมก้ามาติด
โอเมก้าครับ ใบที่สองครับผมซีโพยโอ้
บางเฮ็ดเนี่ยมันเฮ็ดเนี่ยมันก็ลงในเฮ็ดบ้านมันก็ลงเฮ็ดขั้วหน่อยมันก็ลง แต่งานใหม่มันก็ลงเฮ็ดใต้มันก็ลง
ตามชุกก่อน
เขาลักกบมันก็ลง ไม่ใช่ว่าให้มาลักอีกเรื่องนะ
เอ้ยไม่พวยแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่ซีพวยแล้วดันถอยตาดึงถอยหลัง อีก ลงมาเลย
อ้าว
ตั้งกันเลย
หนึ่งสอง
โอ้วันทู
เอ้ย
โอ้ยเซ่
เอาละครับ
ซีพวยอ้าว
จ้างเจ้าภาพลดครึ่งราคา
แต่สมัยสง่าเราหน่อยๆแล้วเราจอยเนาะ
โอ้ยชั่ว
สง่าเก่าๆ
เนี่ย
เราจอยแล้วนะตอนนี้หน่อย
ดอกหนึ่งครับผม ใส่ให้ชุ่มคอลูกอมฮอน เอ้ยเชอะ
แล้วคลิปเต้นเด้อ เต้นเลยเด้อ
ร้อนมากเลยครับพี่น้อง <laughs> นะฮะโอ้ได้ครึ่งทางแล้วครับตอนนี้นะฮะ ขอบคุณคุณตาเจ้าภาพด้วยนะครับที่ นะครับวันนี้บ้านเจ้าภาพสวยครับผมนะ ใครสนใจให้ทำได้นะครับผมสวยมากครับผมนี่ประมาณตาตัวนี้งบประมาณเท่าไหร่นี่รวมๆนี่คร่าวๆนี่
ตัวนี้เบ็ดเสร็จอยู่ล้านหนึ่ง
1,100,000
ล้านพอดีอ่ะ
ล้านพอดีเลย บวกลบนิดหน่อยเนาะเปลี่ยนแผนครับผมนะขออนุญาตเปลี่ยนแผนนะ ย้ายฮอนครับผมพี่น้องนะครับผม นู่นเลยแหละ นะตอนนี้นู่ดะแม่ในจงตโนดเลย <laughs> นะครับผม นู่ไปนู่นเลยครับผมนะอู้แต่ว่า ไม่ได้แล้วครับพี่น้องนะ ต้องรีบขึ้นอีก2ใบแล้วครับผม นี่ครับผม นั่งร้านล้นครับผมวันนี้ก็ อากาศดีมากครับพี่น้องนะ นิ่มๆแล้วกันครับผม ดอกก็มีแต่ส้มครับคงจะดังอะไรมากมายไม่ได้ขนาดนั้นแต่วันนี้ ก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องคนป่วยครับผม เอาเป็นแบบนิ่มๆแล้วกันเนาะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับผมนะฮะ sound check ให้ฟังนะครับก่อนที่จะส่งงานแล้วก็ จะพาพี่น้องเดินการเก็บสายไฟต่างๆก็ จะไปแล้วครับผมอ่ะผลงานแรกครับผม โอ้นิ่มๆครับผม
โอ้โห ถ้าจับสากคุ้นๆนะเนี่ย
วันนี้ฮอนอยู่สูงนะครับ พ้นหัวเลยสบายเลยครับ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอ ลูกพอเหมาะ
គល់ពីឆ្នាំឡូវបងនឹមនាងឡើងភ្នំរុងថាភ្នំធំចិនព្រុងអូ ធំអុយណាបងលី
อันนี้จะเป็นในส่วนของวางชุด power นะครับ วันนี้เจ้าภาพให้วางหน้าบ้านได้เลยครับ แต่ว่า เราก็ต้องทำให้สะอาดที่สุดนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวเอาออกให้หมดเลยนะครับผม นะครับเพราะว่าเนี่ยครับผม ถ้าว่าแขกผู้มีเกิบมานี่ ของเรานี่อยู่หน้าบ้านด้วย ก็คือจะไม่มีอะไรเหลือเลยนะครับ ยกออกให้หมดครับผมก็จะเหลือแค่ชุด power นะครับ ก็อาจจะ หาผ้ามาปิดนะครับ ก็เนาะ บ้านเจ้าภาพให้เราตั้งได้แบบนี้เราก็ ไม่ต้องรกครับผมถังถึงนี่เอาออกขึ้นรถให้หมดครับผมก็จะมีแค่นี้ครับผม นะ เจ้าภาพบอกว่าถ้าแค่นี้ตั้งหน้าบ้านได้เลยนะฮะไม่รกไม่เกะกะนะครับเนาะ ก็ เสียงดังเรามีเสียงดีไม่รับประกันนะฮะแต่ว่าเรื่องความสะอาดก็ต้อง ให้ สมกับบ้านเจ้าภาพด้วยนะครับ นี่เด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ รอแค่ลงไฟเพิ่มครับผมตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วครับผมพักเหนื่อยก่อนครับผมเทสเสียงไปเรียบร้อยนะก็ ตอนเย็นก็ขึ้นไฟครับนะก็น่าจะต้องมีโครงการขึ้นเร็วๆนี้แหละนะครับผมเพราะว่า ดูไปแล้วมันโล่งนะครับผม4ใบนี่นั่งร้านค่อมเลยครับผมนะฮะก็ อาจจะเพิ่มเร็วๆนี้นะครับผมประมาณอีกสัก2ใบไม่งั้นก็อีกใบหนึ่งนะครับให้เป็น3นะฮะแล้วก็ด้านบนของตู้ก็อาจจะ ขอภรรยาได้บีมสัก2ตัวนี่แก้วเลยนะครับส่วนนั่งร้านก็เดี๋ยวติดตั้งไฟวิ่งขึ้น นะครับแล้วก็ไฟพาวด้านบน นะครับวันนี้ฮอนก็ขึ้นสุดลงสุดเลยครับผม <laughs> นู่นแหละครับเนลุยจองตะโนดตัวเลยบานบายอยู่โจเต้นะครับ นี่ครับคราวนี้ก็จะเหลือปักเสานะครับผมนู่นเลยครับผมถึงปากซอยเลยนะครับมีทั้งหมด10ต้น ก็ต้องเฉลี่ยให้ยาวที่สุดนะครับ เต็นท์เจ้าภาพมี2เต็นท์ครับผมเก็บงานไม่ยากครับผมเพราะว่าเจ้าภาพจะเล่นแต่กลางวันนะครับ นี่นะฮะ เจ้าภาพให้เกียรติเราตั้งหน้าบ้านได้แต่ว่าเราก็ ห้ามรกเด็ดขาดนะครับนี่นะก็ จัดตามสภาพนี้แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะบรรยากาศช่วงเย็นๆก็เดี๋ยวพักก่อนครับช่วงนี้เดี๋ยว บรรยากาศดีๆหน่อยก็เดี๋ยวเรามาเดินไล่ไฟนะครับแล้วก็เช็คไฟช่วงเย็นนะครับ
คิดถึงแก้มเจ้าไอ้สิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้ม ใจแต่น้ำแล้วพัน
ตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิคริงคเรตุติยัมปีจตุโกนจา
ตอนนี้กำลังใช้ไมค์อยู่นะครับผม เสียงก็จะออกแนวเครื่องไฟนะครับออกแนวฮอนๆหน่อยนะครับ
มหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังวิคริงคเรตติยัมปี
ตอนนี้พ่อพราหมณ์กำลังใช้ไมค์อยู่ครับ พอฟังได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
จตุโกนจามหายันตังอัคระสันตังคาถาสันตังครึงคเร
ส่งงานเรียบร้อยครับผมบรรยากาศช่วงนี้ก็เสร็จพิธีหมดแล้วครับผม นะก็ แขกผู้มีเกิบก็กำลังรับประทานอาหารกันอยู่นะครับ เบาๆกันไปครับรอแค่เวลาเก็บครับพี่น้องนะ อากาศร้อนครับดีนะได้16 16 8มาบังไว้นะครับ ขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยนะครับพี่น้องนะวันนี้ก็ส่งงานขึ้นบ้านใหม่ครับผม นะถูๆไถๆกันไปครับพี่น้องนะครับผมเนาะช่วงนี้ก็ใครได้ออกงานก็ โอเคครับพี่น้องนะครับผม ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปต่อไปด้วยนะครับ